ปอย ตรีชฎา เผยนิสัยแท้จริงของโอ๊คบรรลุ หงส์หยก สามีจากตระกูลดังหลังแต่งงานได้ไม่นาน ติดดินและประหยัดสุดๆ เรียกว่าหลังจากที่ได้ชื่นชมงานแต่งสุดอลังการตามวัฒนธรรมบาบอาที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังของเจ้าสาวป้าย ดง ปอย ตรีชฎา และเจ้าบ่าว โอ๊คบรรลุ หงส์หยก กันไปแล้วเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาและเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2023 บ่าวสาวปอยโอ๊คได้จัดงานเลี้ยงฉลองแต่งงานณบ้านอาจ้อเมืองภูเก็ต ท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคัก โดยปอย ตรีชฎา นั้นก็ได้สวมชุดบาบาพร้อมมงกุฎดอกไม้ไหว ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ รวมถึงมงกุฎดอกไม้ไหว หัวกวน ซึ่งเป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมด ทั้งยังสวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยโบราณที่สุดแสนจะเลอค่า ล่าสุดทางด้าน ปอย ตรีชฎา นางแบบนักแสดงดังนั้นก็ได้เผยนิสัยแท้จริงสามี โอ๊ค ภควา หลังแต่งงานเป็นสะใภ้ตระกูลหงส์หยก ซึ่งบอกเลยว่าเธอนั้นเลือกคนไม่ผิดจริงๆ โดยปอย ตรีชฎา ก็ได้โพสต์รูปภาพขณะสามีนั่งบีบหลอดยาสีฟัน ชนิดที่ว่าบีบจนหยดหมดสุดท้ายพร้อมระบุข้อความว่า คุ้มทุกหลอด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า วิถีนายหัวเฒ่าแก่ โอ้แบบอย่างที่ดีของพ่อ น่ารัก เอากรรไกรตัดหลอด มันยังใช้ได้อีกนะ